เป็นการทอดด้วยครับบางคนอาจจะมองเห็นว่าทอดเอ้ยทอดมันหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ครับเป็นการทอดด้วย จะตักใส่มือหนูขาวๆหนหน้าไปลบสิวดึงดัางน้ดเดัวร้านนี้ได้เยอะมากค่ะฝนมันรู้อ่ะอ๋อเอาพวงไฟแดงยะมากเยท่าไหรสิบบาทค่ะสิบบาท Rồi bây giờ ở dưới này nó có đồ bò M. Nó em nó ác như tiền hả? Thôi mình đem giật cái nhâm kia tu linh vô đi. Nhùm ở trên ơi. <laughs> Chậm ờ nên ơi. Rồi <laughs> bộ phở đồ mua nó đồ mua nó. Qua đồ à. Rồi. <laughs>